สวัสดีค่ะ อยู่พิต้านะคะ แล้วก็รายการ We Addict อยู่กันตั้งแต่ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ใครอยากฟังเพลงอะไรก็ เอส เอ็ม เอส เข้ามาขอเพลงกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rapper Shot นะคะสองเพลงติดจากศิลปินคนโปรดของคุณค่ะ วันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มอยู่กับวุ้นเส้นนะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะโทรทัศน์ดนตรี
กลับมาเจอกันอีกครั้ง VJ คนเดิมเวลาเดิมไงล่ะ อย่าเอาแต่จ้องหน้าจอ
โทรมาขอเพลงกัน รู้ว่าเธอมองอยู่แต่ทำอะไรก็ไม่ได้มองไม่เห็นหน้าเธอ
แต่พอเจอก็อาย ใช้เพลงเป็นสื่อแทนใจคนจัดให้อยากให้เธอรู้ไว้
เพลงนี้ฉันให้เธอไม่รู้เลยจริงๆ เธอนั้นคิดยังไง อยากจะเห็นเวลาเธอมองมาที่ฉัน
อยากให้รู้ว่าความจริง ที่ฉันส่งยิ้มไป แค่ต้องการให้เธอรู้ใจกันสักครั้ง
คนดี รู้บ้างไหมเพลงนี้ VJ คนใด เขาให้เธอ คนดี รู้บ้างไหมตอนนี้ VJ คนหนึ่ง คิดถึงเธอ ดูกันไหนนะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนจะนอนคืนนี้
ฟังเพลงนี้กันอีกครั้งฝันดีนะคะห่วงนัดที่บอกกันก่อนจะปิดทีวีสบตากันอีกที
รู้ว่าเธอมองอยู่แต่ทำอะไรก็ไม่ได้มองไม่เห็นหน้าเธอ
แต่พอเจอก็อาย ใช้เพลงเป็นสื่อแทนใจคนจัดให้อยากให้เธอรู้ไว้
เพลงนี้ฉันให้เธอไม่รู้เลยจริงๆ เธอนั้นคิดยังไง อยากจะเห็นเวลาเธอมองมาที่ฉัน
อยากให้รู้ว่าความจริง ที่ฉันส่งยิ้มไป แค่ต้องการให้เธอรู้ใจกันสักครั้ง คนดี รู้บ้างไหมเพลงนี้ VJ คนใด เขาให้เธอ คนดี รู้บ้างไหมตอนนี้ VJ คนหนึ่ง คิดถึงเธอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นในรายการ East Street นะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มวันนี้ก็อยู่ด้วยกันนะคะวุ้นจะพาคุณเดินทางไปยังซีกโลกตะวันออกด้วยเสียงเพลงค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่พิต้านะคะ แล้วก็รายการซอกแซกวันนี้เนี่ยเราจะพาไปพบกับกิจกรรมดีๆ ที่ไหนยังไง ต้องติดตามตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนี้ค่ะ
คนดี รู้บ้างไหมเพลงนี้ VJ คนใด เขาให้เธอ
คนดี รู้บ้างไหมตอนนี้ VJ คนหนึ่ง คิดถึงเธอ
เริ่มต้นกันพ่อแม่พี่น้อง ผมนายสันดอนนอนดึก พรรคก้านคอครับ วันนี้นโยบายของเรา ใครที่เห็นด้วยกับก้านคอคลับเจ้าฟิวเจอร์ชัด ขอให้ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นวันอยากสวยอยากใสอยากเด่นแต่ดันเรียนไม่เก่งก็ขอให้ยกมือขึ้น อยากรวยอยากเท่อยากหล่อแต่ยังขอเงินพ่อก็ขอให้ยกมือขึ้นแกจะตายแต่ยังได้แฟนเด็กเอาที่ใส่ฟันเหล็กก็ขอให้ยกมือขึ้นแฟนไม่หล่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะขอให้รวยก็แล้วไปก็ขอให้ยกมือขึ้นเสียดายแทบตายเอ็นไม่ติดแต่ก็ยังมีชีวิตขอให้ยกมือขึ้นร้องไห้แฟนหายไปมีกิ๊กแต่ตัวเองก็มีกิ๊กก็ขอให้ยกมือขึ้นให้เบอร์โทรเขาแล้วไม่โทรมาแต่ก็ยังเฮฮาก็ขอให้ยกมือขึ้นขอเบอร์เขาแล้วไม่โทรไปเพราะไปเจอคนใหม่ก็ขอให้ยกมือขึ้นเพื่อนกันนั่งกันอยู่เป็นตับต่างคนต่างคุยโทรศัพท์อีกยกมือขึ้นการบ้านที่ทำก็ยังไม่เสร็จแม่งเลยแต่อินเทอร์เน็ตนะขอให้ยกมือขึ้นอินเทอร์เน็ตความรู้มีเป็นกิโลนั่งดูแต่รูปโป๊ขอให้ยกมือขึ้นแอบเก่งแต่ไม่มีความรู้โพสต์ด่าในกระทู้ก็ขอให้ยกมือขึ้นเรียนไม่จบปริญญาตรีนะเรียนมาตั้งหกปีนะขอให้ยกมือขึ้นเรียนจบแต่ไม่มีงานทำเที่ยวเล่นไปวันๆนะขอให้ยกมือขึ้นเรียนจบทำงานไม่ตรงสายแล้วจะเรียนไปทำไมว่ายกมือขึ้นทำงานขยันมันเพียรไม่สนค่าเล่าเรียนอยากได้เงินเดือนขึ้นอาผู้ชายไม่หล่อและไม่มีความรู้แต่ว่าผมเจ้าชู้นะขอให้ยกมือขึ้นสาวๆในสต็อกมีเป็นเข่งแถมยังกินเหล้าเก่งก็ขอให้ยกมือขึ้นแอบมองสาวโต๊ะข้างๆมีผู้ชายยืนเป็นก้างนะขอให้ยกมือขึ้นผับปิดแล้วยังไม่อยากกลับนอนคนเดียวไม่ค่อยหลับขอให้ยกมือขึ้นฉันสวยฉันเซ็กฉันซี่แถมแฟนยังไม่มีนะขอให้ยกมือขึ้นแอบมองฉันรู้ไม่ต้องบอกไม่ได้แอมฉันหรอกก็ขอให้ยกมือขึ้น วันนี้ฉันมาคนเดียวแอบหนีแฟนเที่ยวขอยกมือขึ้นผับปิดแล้วยังนอนไม่หลับก็รอเธอชวนกลับนะขอให้ยกมือขึ้นโชคดีเกิดเป็นคนไทยนะประชาธิปไตยนะขอให้ยกมือขึ้น รักกษัตริย์รักชาติศาสนาพอเพลงชาติมาก็ขอให้ยืนขึ้น เดี๋ยวเอเดี๋ยวซาเดี๋ยวไก่แล้วเราจะทำยังไงนะขอให้ยกมือขึ้นนะพวกเราพุทธคริสต์อิสลามเราไม่เอาสงครามนะขอให้ยกมือขึ้นสิบแปดเขาให้เลือกตั้งหนูก็อยากเที่ยวมั่งนะขอให้ยกมือขึ้นนะเลือกตั้งคนดีเข้าไปหลับแถมยังอดเที่ยวผับขอให้ยกมือขึ้นบัตรประชาชนจะตรวจไปทำไมสมุดพกเอาไหมนะขอให้ยกมือขึ้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะผมนายสันดอนนอนดึกขอเสนอว่าใครเรียนเกิน สองจุดห้า ขอให้เที่ยวกันตามสบายส่วนใครเกรดต่ำกว่านั้นถือว่าโง่อยู่บ้านนอนก็แล้วกัน ขอให้ยกมือขึ้น